ต่อไปเป็นต่อนะคะ ต่อจากแบบฝึกหัด ที่สิบนะคะ แบบฝึกทักษะที่สิบ ข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นข้อที่สองนะคะ เป็นการ ดูฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดจากกราฟนะคะ แล้วก็ให้บอกด้วย ให้บอกช่วงด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเห็นจุดกลมๆตรงนี้ไหม จุดกลมๆเนี่ยเห็นไหม นักเรียนสังเกตว่ามันจะมีทั้งทึบ ถ้ามันเป็นทึบคือมันเอาตัวนั้นด้วยค่ะ ทึบๆกลมๆดำๆเลย แต่ลักษณะทางนี้มันเป็นใส คือไม่เอาตัวตัวตรงจุดนั้นนะคะ นะคะ นักเรียนเวลาทำก็ก็สังเกตจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาเริ่มกันเลย ก่อนทำค่ะ ขอทดไว้ข้างๆนิดนึงว่าลักษณะของกราฟที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดยังไง นะ กราฟที่มีลักษณะค่ะแบบนี้ค่ะ x เพิ่มไปทางขวา y ก็ดิ่งสูงขึ้น ลักษณะกราฟที่เป็นแนวโน้มแบบนี้ค่ะ มันเป็นกราฟของฟังก์ชัน เพิ่มค่ะ ส่วนกราฟค่ะที่ x เพิ่มค่ะ แต่ y มีแนวโน้มดิ่งลง ดิ่งลง ดิ่งลง กราฟลักษณะนี้เป็นฟังก์ชัน ลดค่ะ โอเคไหม ทีนี้เรามาดูของเรากัน มาดูกราฟของเรากัน เริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง นะคะ ไอ้จุดนี้เราก็อย่าไปโดนมันเนาะ เดี๋ยวเราเอาไว้เพื่อเขียนช่วง เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน เห็นไหม สังเกตตรงนี้ช่วงนี้ x มันทำไม x มันเพิ่ม แต่ y มันดิ่งลง เห็นไหม ดิ่งลง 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 x เพิ่มขึ้น แต่ y ดิ่งลง แบบนี้เป็นลักษณะของฟังก์ชันอะไรคะ กราฟของฟังก์ชัน ลดนะคะ โอเคไหม ต่อไปค่ะ ต่อไป ดูกราฟต่อ อ่ะ จากตรงนี้เนาะ เห็นไหมว่า x ไปทางขวาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แต่ y ทำไมคะ ดิ่งขึ้น ดิ่งขึ้น ดิ่งขึ้นเหมือนกันเลย เพราะนั้นลักษณะกราฟของอันนี้เป็นทำไม ฟังก์ชันเพิ่มค่ะ เนาะ ดูต่อค่ะ ช่วงต่อไปนี่มันคงที่ที่ตรงนี้แล้วทำไมคะ x เพิ่ม x เพิ่ม แต่ y ทำไม y ดิ่งลง ดิ่งลง เพราะนั้น y ลดค่ะ ลักษณะกราฟแบบนี้คงเป็นกราฟของฟังก์ชันลดค่ะ โอเคไหมคะ เราก็จะเอามันมาเขียนช่วงกัน นี้วิธีการเขียนช่วงเราก็เริ่มจากช่วงของฟังก์ชันเพิ่ม อ่ะ ก็เริ่มเพิ่ม เพิ่มสีชมพูเนาะ หนูก็ดู ไอ้จุดตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้เห็นไหม มันเป็นจุดใสๆ เพราะนั้นมัน ปิดหรือเปิด เปิดนะ เปิดที่ศูนย์ไปถึงอะไรคะตรงนี้ จึ๊ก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  เรียกอะไร หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม เพราะนั้น เราดูแค่ค่า x นะ เวลาเราดูฟังก์ชัน เราดูเออเราเวลาเราเขียนช่วงนะคะ เราจะเขียนช่วงที่ค่า x เพราะนั้นอันนี้ x เป็นหนึ่งเปิดหรือปิดคะ เปิดเหมือนกันค่ะ มีอีกไหม ฟังก์ชันเพิ่มไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วก็จะมีแค่ช่วงเดียว ต่อไปไปดูฟังก์ชันลดค่ะ อ่ะ ฟังก์ชันลดคือเริ่มแต่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้จุดตรงนี้เป็นจุดเปิด ตรงนี้คืออะไรลูก ตรงนี้ลบหนึ่ง ตรงนี้ลบสองค่ะ เพราะนั้นมันเปิดที่ลบสอง ไปจนถึงตรงนี้นะ ตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้ตรงนี้ เพราะนั้นเปิดหรือปิด เปิด เปิดที่เท่าไหร่คะตรงนี้ x เป็นศูนย์ค่ะ ยูเนียนกับ ยูเนียนกับ มันเปิดหรือมันปิดเนาะ แต่ครูมันเปิดนะ มันไม่ทึบๆไปเลยนะ โอเค ต่อไปฟังก์ชันลดมีค่ะ สีฟ้าอีกเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้คือเปิดที่ เปิดที่หนึ่งค่ะ x เป็นหนึ่ง ไปจนถึงตรงนี้เลยเห็นไหมคะ อันนี้ x เป็นอะไรคะ สี่ เรียบร้อยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆทำอ่ะ เริ่มจากอะไร อันนี้เห็นไหม ไม่มีจุดใสๆให้เลย แสดงว่ามันทึบหมด โอเคไหมคะ เราเริ่มจากตรงนี้เลย นี่ ฟังก์ชันเพิ่มคือถึงตรงนี้ค่ะ x เพิ่ม y ก็ทำไมคะ เพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ y เอาใหม่ x เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงตรงนี้เห็นปะ เวลาจะให้มันแปลง มันไม่แปลงค่ะ อ่ะ ถูกไหม ต่อไป ต่อไป กราฟเริ่มทำไมดิ่งลงแหละ x เพิ่มแต่ทำไมคะ y ดิ่งลง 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 ลง ไปถึงตรงนี้ เห็นไหม เอาใหม่ ตรงนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหม ฟึบ นะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันลดนะ ต่อไปค่ะ สังเกตว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว อันนี้สีชมพูนี่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ ต่อไปค่ะ จากตรงนี้เห็นไหม x เพิ่มไปทางขวาค่ะ y ก็ทำไมคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น มันนะ อันนี้เป็นฟังก์ชัน อืม เขียนใหม่มันเกินไปกราฟไป ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นอันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราไปเขียนช่วงกัน ก็เริ่มจากช่วงของฟังก์ชันเพิ่มก่อนนะคะ ฟังก์ชันเพิ่มของเราเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือตรงนี้ เห็นไหม อ่ะ อันนี้มันคือลบหนึ่ง ลบสอง มันประมาณลบสองจุดสามเนาะ ไม่ถึงสาม ไม่ถึงสาม ไม่ถึงสองจุดห้าด้วยนะคะ เพราะนั้นมันปิดค่ะ มันปิดที่ลบสองจุดสามค่ะ ไปจนถึงตรงกลางตรงนี้ ถูกไหมคะ ก็ลบหนึ่งจุดสามเหมือนกันแล้วกัน ถูกไหม ปิดเหมือนกันนะคะ ถูกไหมครูมองถูกไหมเนี่ย ลบสองจุดสามถึงลบ หนึ่งจุดสาม โอเค ยูเนียนกับช่วงต่อไปเลยฟังก์ชันเพิ่มก็คือตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสองค่ะ เพราะนั้นปิดเนาะ ปิดที่สองถึงอะไรคะตรงนี้ ถึงตรงนี้เลย โอ้โห ไม่ถึงนะ สามจุดเท่าไหร่เนี่ย เกือบถึงสี่ สามจุดเก้าแล้วกัน ปิดค่ะ อันนี้คือฟังก์ชันเพิ่ม ต่อไปฟังก์ชันลดค่ะ ก็ฟังก์ชันลดคือสีฟ้าเนาะ ก็เริ่มที่เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้คือ หนึ่งจุดสาม ลบ หนึ่งจุดสาม เนาะ ปิด ปิดคือเอาจุดนั้นด้วยนะคะ เป็นจุดทึบๆเนาะ หนึ่งจุดสาม จนถึงตรงนี้เลย ฟังก์ชันลดสีฟ้าๆตรงนี้ ก็คือเท่าไหร่คะ ปิดที่สองค่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม อ่ะ เหมือนเดิม เริ่ม อืม เห็นไหมจุดนี้ก็ครูตีว่ามันเป็นจุดใสๆนะ ถ้าทึบมันก็ต้องทึบๆเลยนี้มันจะโป่งๆหน่อยเนาะ ครูก็ให้เป็นจุดนี่แล้วกัน อ่ะ นั้นตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ x เพิ่ม y ทำไมเหมือนกัน เพิ่ม เป็นฟังก์ชันเพิ่มเลย ต่อไปค่ะ x x ทำไม x เพิ่มไปทางขวาแต่ y ลดลงดิ่งลงค่ะ อันนี้เป็นฟังก์ชันลด เติมให้ตรงนี้นิดหนึ่ง ต่อไปค่ะ จากจุดตรงนี้ ขอแก้ตรงนี้นิดนึงเนาะ มันจะฝังเลข ฝังจุด ฝังจุดตรงนี้ เราจะได้เห็นจุดว่ามันเป็นจุดโป่งๆนะ เห็นไหม อันนี้ก็เช่นกัน เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้มันก็จะลากตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไป จากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมว่า x มันเพิ่ม y ก็ทำไมด้วย เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ถึงตรงนี้เลยนะคะ เพราะนั้นนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นี่ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ต่อไปตอบกันมา เริ่มจาก ค่าของ เอ่อ ช่วงของ f เพิ่มก่อน ก็จะเท่ากับตรงนี้คือเปิดเนาะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มตรงนี้ เปิดที่เท่าไหร่คะ ลบหนึ่ง ปิด ปิด เปิด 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 มันเป็นจุดทึบ จุดทึบ เอ้ย จุดใส เปิด เปิดที่ลบหนึ่งค่ะ ไปจนถึงตรงนี้ ครูคิดว่ามันประมาณหนึ่งนะ หนึ่ง ปิด เปิดด้วยนะคะ จุดใสๆ เปิดคือไม่เอาตัวนั้นเนาะ ตัวนั้น แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นอะไรเนี่ย หนึ่ง ตรงนี้เป็นสอง นั้นเปิดที่สองค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรคะเนี่ย สี่ เปิดที่สี่ค่ะ ต่อไปหมดแล้วนะ ฟังก์ชันเพิ่มไปดูฟังก์ชันลดกันค่ะ ฟังก์ชันลดคือสีฟ้าที่เราหาไว้เนาะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่เนี่ย อ่า หนึ่งเนาะ เปิดที่หนึ่งค่ะ ไปจนถึงตรงนี้เลย สอง นะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อสุดท้าย ช่วยครูทำก่อนเนาะ ครูไม่รู้มันไหนทึบมันใส ครูมองเป็นใสหมดเลยนะ อ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อน จากตรงนี้ไปเห็นไหม x เพิ่มไปทางขวาแต่ y ทำไม ลดดิ่งลงดิ่งลง ต่อไป ตรงนี้ ช่วงนี้ก็ x เพิ่มไปทางขวา y ก็เพิ่มขึ้นไปข้างบน ดิ่งไปข้างบนเหมือนกัน ต่อไปอันนี้ x เพิ่มไปทางขวา เห็นไหม ไปทางขวา แต่ y ทำไมคะ ดิ่งลง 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 นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันอะไรตรงนี้ ลด อันนี้ก็ฟังก์ชันลดนะคะ ต่อไปอันนี้ อันนี้ฟังก์ชันเพิ่มเนาะ ชมพู ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน x ไปทางขวา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ และสุดท้ายค่ะ ตรงนี้ คือจากตรงนี้ไล่ลงมา x เพิ่ม y ลด เพราะนั้นนี่เป็นฟังก์ชันลด อ่ะ เรามาเขียนช่วงกันนะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม ก็เท่ากับอะไรคะ ครูให้เป็นจุดโป่งหมดเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นจุดทึบๆ ก็ต้องใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายแบบนี้เนาะ ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ อันนี้จุดโป่งค่ะ ก็เป็น แบบนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ก็คืออะไรคะ ลบสาม ไปจนถึงตรงนี้ เอ้ย ผิดละ เราเริ่มที่ฟังก์ชันเพิ่มก่อน ดูผิดจะแม่ ตรงนี้ ถูกไหม โป่งที่ตรงนี้ก็คือ แบบนี้ นะคะ ก็ตรงนี้ก็คือลบสองเนาะ ไปจนถึงอะไรคะ สีชมพูตรงนี้ ก็คือลบหนึ่ง ปิด เอ้ย เปิด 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 คือเป็นวงเล็บอย่างนี้นะ ยูเนียนกับ อ่า เพิ่มสีชมพูก็คือตรงนี้ หนึ่งเนาะ เปิดที่หนึ่ง ไปจนถึง สอง ต่อไป ฟังก์ชันลด สีฟ้าที่เราหาไว้ เปิดเหมือนกันตรงนี้ ถูกปะ เปิดที่ลบสามไปจนถึง ตรงนี้คือลบสอง เปิด ยูเนียนกับตรงนี้ คือลบหนึ่ง เปิดที่ลบหนึ่ง ไปจนถึงตรงนี้ก็คือหนึ่ง และสุดท้าย ยูเนียนกับตรงนี้ ช่วงนี้ก็คือเท่าไหร่เนี่ย สอง เปิดที่สองไปจนถึง สี่ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วสี่ข้อ นะคะ ให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนเนาะ ทบทวนอ่ะ ว่าวิธีการฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดดูยังไงนะคะ ครูคิดว่าไม่ยากนะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ